ที่ปลายฟ้านั้นยังมีภูผาด่าง คอยเคียงข้างผานางคู่จอมขวัญ คราวสายลมแสงแดดจ้ามานานวัน งามเชิดชันเสน่หา ป่าพงไพร ลมหนาวพรั่งพราวมาแดดฟ้าอุ่น หาหินนุนนอนฟังเสียงใบไม้ไหว นกกระซิบ กระซาบเจิดจรุงใจ สุขหรือไทยภูผาด่างงามจับตา ชะอ้อนออดออซอก สนอเสียง สับสำเนียง แมกไม้ ไพรพฤกษาง ชะงอนโง่ ก้อนหิน จินตนา เพลินกายา นอนหลับฝัน ริมผา งาม เจิดจรุง ฟุ้งฟ้าคราหลับฝัน เทพเทวาสาวสวรรค์ พรันยิ้มหวาน มอบดอกไม้ วางกลางใจ วิไลงาม กลิ่นสุคน ยังหอมตาม ผาด่างเอ่ย ดือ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  ตึงตึงตึง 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 ดือดีดือดือดีดือ ลมหนาวพรัง พลาวมา แดดฟ้าอุ่น หาหินนุน นอนฟังเสียงใบไม้ไหว นกกระซิบ กระซาบเสียงเจิดจรุงใจ สุขหรือไทยภูผาด่างงามจับตา จะอ่อนออดออซอสนอเสียง สับสำเนียง แมกไม้ไพรพฤกษา ชะงอนงูก้อนหินจินตนา เพลินกายา นอนหลับฝัน ริมผางาม เจิดจรุงฟุ้งฟ้าคราหลับฝัน เทพเทวาสาวสวรรค์ พรันยิ้มหวาน มอบดอกไม้ วางกลางใจ วิไล งาม กลิ่นสุคน ยังหอมตามผาด่างเอ่ยดือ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  ดือดือดือ ดูดีดูดีดีดู ดูดีดีดู ดูดีดู ดูดีดู ดีดีดู ดูดีดู ดูดีดู ดูดูดู